ตอนนี้เราเข้ามาที่ วิหารนะคะ ของวัดป่าไตรสามัคคีนะคะ มากราบไหว้นะคะ พระประธานประจำโบสถ์วิหารนี้นะคะ หลวงพ่อเบื้องหน้านี้คือหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะคะ เราต้องมากราบในส่วน สักการะท่านก่อนนะ นะคะสำหรับในส่วนนี้เราสามารถที่จะเช่าบูชา นะคะ มีดอกไม้ธูปเทียนนะคะณที่นี่ด้วยนะคะ มารับดอกไม้ก่อน นะคะมีดอกไม้ธูปเทียนอยู่ที่นี่นะคะ บูชา ในส่วนของดอกไม้นะคะก็จะทำ อย่างง่ายๆเลยเนาะก็คือเป็นดอกดาวเรือง นะคะสีเหลืองนะคะในส่วนของตู้บริจาคตามศรัทธาอยู่ตรงนั้นนะคะ